สี่ประตูออโต้จัดทรงยีราฟแคะมาให้เรียบร้อยแล้ว HI-LANDER เกรด แซด พี หรือว่าเกรด Z-PRESTIGE เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็น D-Max ค่ะ เป็นตัว Cab โฟร์ HI-LANDER เกรด แซด พี หรือว่า Z-PRESTIGE ข้างในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเรียบร้อย จะมีแอร์ดิจิตอลให้ มีกล้องมองหลังพร้อมกับระบบนำทางให้ ถ้าตัว Z จะยังไม่มีนะคะ คันนี้ตอนออกห้างจ่ายอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทค่ะ วันนี้มามือสองคันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ผ่อน แปดพัน กว่าบาทต่อสัญญา วันนี้ถ้าคุณอยากได้ สี่ ประตูออโต้ อยากขับ สี่ ประตูออโต้ HI-LANDER ค่าย D-Max แต่ว่าเอื้อมไปถึงที่ต้องไปดาว เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ที่จะต้องไปผ่อน หมื่นสาม หมื่นสี่ มานี่ผ่อน แปดพัน ได้ขับ D-Max HI-LANDER เหมือนกัน พร้อมจัดส่งให้เรียบร้อย แถมยังมีในส่วนบริการเสริมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่ศูนย์บริการ D-Max นานสูงสุดถึง สอง ปีเต็มด้วย ใครสนใจคันนี้ชอบคันนี้ทักข้อความแอดลิงก์มาตามรายแอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ